ต่อต่อครั้งนี้คือเป็นข้าวแบบไหนนะคุณแม่
กินเก่ง ก็จะมีเป็นซีรีแลกแต่ว่าสั่งจากไทยในเน็ตนะคะที่มันจะมีผสมผักโขมผักอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จะมีบางครั้งก็บดใส่ปลาบางครั้งก็กินก๋วยจั๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินเป็นข้าวเม็ดบ้างข้าวต้มใส่เลือดใส่ตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมกิความหยาบนี่คือ
ค่ะ ก็ก็น้องเคี้ยวได้
โอเค
ค่ะ
จ้ะ
เริ่มเคี้ยว
ก็ถ้าเพิ่มน้ำหนักหน่อยอาจจะเน้นเมนูผัดทอด
ใช่
ข้าวเหนียวก็
ช่วงนี้แม่ไม่ค่อย <laughs>
เริ่มกินได้
ค่ะ
ไข่เจียวแทนที่จะเป็นไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
เนาะ
เริ่มกินแล้วค่ะพวกอาหารหยาบๆเริ่มกินเป็นแล้วค่ะ
จ้ะ ค่ะสิบเดือนเจ็ดจุดเจ็ดแปด
น้องขึ้นมาหนึ่งขีดเนาะ <laughs>
<laughs> อยากให้ขึ้นอีกสักนิดนึงนะลูก
ใช่ไหม แต่ว่ากินเก่งนะนมก็เก่งมากเลย
อืมอาจจะเป็นไซส์หนูคุณพ่อคุณแม่ตอนเด็กไซส์นี้ไหมอ่ะ
อืม ไซส์เล็ก
เล็กกว่านี้ค่ะ
อ๋อใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ไซส์จิ๋ว
อ่าโอเค
ไซส์จิ๋ว
ฮัลโหลหน่อยนะคะ
อันนี้ยังรู้สึกว่ามีเนื้อมีหนังอยู่นะ <laughs> ต่าง
อืมอยากจะเล่น
ลูก
ต่างจากพวกพี่ๆอยู่
แล้วหนูพูดเป็นไงคะ
อืม
เริ่มเถียงแล้วค่ะ
เถียง
โอ้เถียงแล้ว
ไม่พอใจก็
เถียง
เหรอ
เถียงละ
เถียงยังไงลูก
บอกห้ามอะไรก็เอ๊ะ
แม่
อื
เวลาห้ามบอกไม่ได้นะเอ๊ะ
ม มีมีเสียงจ๊ะจ๊ะบาโอ้โหนิดนึงนะลูก
มีค่ะจะจะจะพูดละ อันนี้เพิ่งเห็นวันนี้ค่ะข้างล่าง
อ๋ออ่าโอเคข้างบนสองข้างล่างสอง
อืม
โอเค ก็เรื่องเดินไม่น่าห่วงเนาะคุณแม่ไม่ได้ใช้ไอ้รถหัดเดินอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเอาไว้ในกรงน้องก็จะ
อ่า
น้องก็จะจับกรง
ในคอก
อ่า
เอา
ดีมากค่ะแล้วก็ภาษาก็น่าจะทำอยู่แล้วเนาะอ่านนิทานไม่ค่อยดูจอ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ดูก็ดีที่สุดแล้วก็พูดด้วยเยอะๆนะคะ
ค่ะ
หนึ่งขวบลูกต้องได้หนึ่งคำนะคะ
<laughs> อีกสองเดือนคุณหมอให้เวลาหนูอีก
ค่ะ
ก็ให้หนูไปฝึกมาป๊าป๊าหมาม้าก็ได้เนาะ
สองเดือนนะลูก ป้าป้าแบบพูดอยู่ป้าป้าป้า
อืม
หรือว่าจะชวนไปเที่ยวไม่รู้ป้าป้า
อื
<laughs>
มป่าลูกไปไหมไปไหม
ไปไหม
ไป
ไปไหม
ไปไหมคะ
ยิ้มให้หน่อยสิอ๋อง่วงไม่ถูกเวลาใช่ไหมคะ
เขาง่วงนอนค่ะ วันนี้เมื่อคืนนอนดึกวันเมื่อคืนนอนนี่ค่ะแม่ไม่สบาย
อ๋อเหรอแม่เป็นอะไร
ค่ะ แม่อ่าคือคือไม่สบายแล้วก็
โอ้
พอจะหายแล้วคันคอนอนไม่ได้ค่ะแล้วกินไม่ได้พอนอนไม่ได้มาสองวันคืนที่สามก็เลยมานี่ก็พอมันนอนไม่ได้ก็คือกินไม่ได้ก็เลยเพลียหมอบอกว่ามัน
จนหมอบอกว่าจะไม่หายละ
อืม
นอนพักผ่อนน้อยก็ก็มันหลับมันไม่หลับอะค่ะคือมันไอพอคือง่วงจริงเหรอง่วงแต่ว่าแบบพอจะหลับก็คันคอไอทีเนี้ย
อืม
ไม่กล้ากินยา
อืม
ค่ะก็เลยกินยาแต่ซาลา
อ๋อ มาแอดมิดไหม
ได้สองคืนวันนี้ออกพอดีค่ะ
อ๋อ
จ้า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 
ก็เลยเอามานอนนี่ด้วยเพราะว่าวันนี้มีนัดคุณหมอก็เลย
อืมคุณแม่อายุครรภ์เท่าไหร่แล้ว
สี่อ่าที่น่าจะสิบสิบเจ็ดสัปดาห์ค่ะ
อ๋อท้องใหญ่เหมือนกันนะ
ท้องสองนะคะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ากินก็ไม่ค่อยกินเหมือนเมฟนะคะตอนมีเมฟกินเยอะแต่ท้องเนี้ยคือไม่ค่อยอยากคือนึกแล้วอยู่คอละมันจะอ้วกละ
อืม อืม อืมจ้ะ
อืม
ไป
อ่ะโอเคอ่ะของไมเมฟวันนี้เป็นหัดเยอรมันคางทูมนะคะอีกทีหนึ่งจะหลังวันเกิด
โอเค โอเค อ๋อ
หนึ่งขวบเลยพฤษภา
อ๋อเดือนหน้าคือไม่ได้มาใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
จ้า
ก็ให้ฉลองวันเกิดก่อนเนาะ นัดเป็นสิบหกพฤษภาสะดวกไหมคะ
<laughs> ได้หมดค่ะคุณหมอนัดเลยค่ะ
ค่ะ
สิบหกพฤษภา
นี่ค่ะ
ง่วงแล้วลูกโอเคอ่ะบายบาย
ง่วงนอนแล้วบ๊าย
บ๊ายบาย
ลูก
บายหมอก่อนลูก
ก่อนลูกบ๊ายบายก่อน
บายบา
บ๊ายบายก่อนบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว
ย
บายก่อน
ทำตาปิ๊บปิ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อ่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า
คุณหมอเรียกใช่ไหมเมื่อกี้
ละ
อ่า
พอดีเขาจะมาคุยกับคุณ
อ๋อ
เดี๋ยวตาม
อ๋อ มดตัวใหญ่ไหมคะคุณหมอวันนี้นะ
ตัวใหญ่ได้ไหม
ทริงก็ทริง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 กดดีน้องกดดีดี
อะตูมตูมดูนี่ดูนี่เม็ดเม็ดดูนี่ลูก เม็ด
โอ้เก่งมากเลยเก่งเลย
เรียบ
มดมดกัดขาใช่ไหมมดไปแล้วมดไปแล้ว
อ้าวแค่นี้เอง
เย่เก่งจังเลย
โอเค เก่งมาก <laughs> เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยค่ะ
ไปแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะคุณหมอบอกเลย <laughs> อ่าขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คนเก่งคนเก่ง
อันนี้ของใครอ่ะของแม่หรือของลูกนี่
คนเก่ง เฮ้ยของแม่
ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงของชารายาเนี่ย
อะ อ๋อ
โอเคโอเค อ่า อ่าสวัสดีค่ะป้าป้านานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ่า อ่า เออ
หมาหน่อยเอ้ย หมาหน่อยเอ้ย
เก่งหลาย
คนอีหยังมาเก่งคักแน่
เก่งโคตร เก่งโคตรโพ
ไปว่า
มันมึน
ก็ล้างหีเศร้าตัวนี้
หมออาบน้ำให้ว่ามันขี้คันคาก
อืม จะโบจะโบอีดับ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 โบดึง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 
หมอว่าไงนะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งให้ได้คำหนึ่ง
อืม อืมปีหนึ่งให้ได้หนึ่งคำเมื่อกี้ไปฉีดยามดกัดนิดหน่อยใช่ไหม นี่ไง
อืม
ฉีดยาอ๋ออ๋อจำได้อยู่จำได้อยู่โอเคโอเค
เอาคือคือทรง
อ๋อจำได้อยู่โอ้จำได้แล้วโอ้
คือทรงแดงแดงมื้อนี้
อ๋อมันนั่นน่ะยาเข็มบ่
จั่งเก่าคือจั่งบ่ปานนี้
เลือดบ่ ฉีดยาเสร็จแล้วเหลือมามีคุณหมอนัดบ่ายนะคะคุณหมอติดเคสผ่าตัดใหญ่ด่วน ก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย ค่ะ
คุณหมอจะเอาคำว่าอะไรอ่ะ ปลาปลา
หมอบอกว่าให้ได้หนึ่งคำ ป๊าป๊ามาม้า
อืม
พยายามอย่าให้อยู่กับจอมาก ให้อ่านนิทานการ์ตูน พาอ่านพาพูด
มัน จะมีเวลาเนาะมีเวลาเนาะ
เออมันจะมีเวลา มันมีแต่บอกว่าตำบักฮุง
แต่มันบ่ได้อยู่น้ำจอดมันอยู่แตะคนนั่นแหละ
อืม อยู่กับคนหลายอยู่แต่จริงๆก็คุยมันก็พูดของมันอยู่นะ
คนเนี่ย หอบไป
แต่อยู่กับหมอมันง่วงนอนไง
ไม่ค่อยได้ไป
อืม
อยู่กับคน
ใช่ไหม จ๋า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 ใช่ไหม ป๋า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 ใช่ไหมลูก
ตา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  หนาหน่อยหน่อย
อืมอุ้ยพี่สวมไป
อืม
ตบปีนไปไป
แต่มันจะโป๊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 ะ อ่ะ ไอมิเปลี่ยนไป อยู่ดีก็อยากนอนกับป๊าปีซะงั้น ติดพอปะเนี่ย งงมากเลย ฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ หลับแล้ว ยังไม่สนิท
คนตาก็เป็นจุ่มเลย
อืม อยากนอนตาแดงเลย นี่ก็ ป้านมก็นอนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ห้องหกอยู่พี่น้องห้อยเตียงมามี อืม